นี่นี่นี่มีใครชอบแฟนของตัวเองเพราะเสียงบ้างไหมอ่ะมีสิแฟนเก่าฉันน่ะตอนที่คุยโทรศัพท์ด้วยเนี่ยชอบเสียงเขามากๆเลยเออตัวผมก็มีแฟนอยู่นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าที่ชอบเธอเนี่ยเสียงก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นเลยก็มีแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเราชอบแฟนของเราเพราะบรรยากาศโดยรวมของเขาทุกอย่างซึ่งแน่นอนว่าเสียงก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเช่นกันพวกคุณรู้จักคำว่า voice fetish ไหมครับมันก็คือ fetish รูปแบบหนึ่งที่เราสัมผัสได้ถึง sex appeal จากเสียงของฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะเพศตรงข้ามหรือก็คือเราหลงไหลตกหลุมรักเสียงของฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละซึ่งแน่นอนว่านี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกนะฮะมีมาตั้งนานแล้วแต่ทว่าก็มีการพบว่าในพักหลังๆมาเนี่ยก็มีผู้คนที่หลงไหลเสียงของคนหรือเป็น voice fetish มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากในยุคนี้การเข้าถึงข้อมูลมันง่ายขึ้นมากๆจึงทำให้ผู้คนน่ะมีโอกาสให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าเสียงมากขึ้นรวมถึงชื่นชอบคนที่ขายเสียงเช่นนักพากย์หรือพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายด้วยทีนี้ถ้าเกิดถามว่าคุณสมบัติของคนที่เป็น voice fetish หรือหลงไหลเสียงนั้นน่ะมีลักษณะแบบไหนบ้างล่ะส่วนใหญ่ๆก็มักจะเป็นแบบถ้ามีสักคนหนึ่งอ่ะที่มีเสียงแบบที่เราชอบแล้วก็เราอ่ะจะคลั่งถึงคนคนนั้นหนักมากแล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขเพียงแค่ได้ยินเสียงของเขาต่อให้เป็นในอินเทอร์เน็ตที่เราไม่รู้จักหน้าอายุหรืออาชีพแต่เราอ่ะก็รู้สึกดีที่ได้ตกหลุมรักเสียงของเขาแล้วก็สนุกมากด้วยนะคือถ้าเกิดมีคำว่ารักแรกพบแล้วก็อันเนี้ยก็คงจะเป็นรักแรกได้ยินเสียงแหละและแน่นอนคนที่หลงไหลเสียงอ่ะย่อมต้องมีนักพากย์หรือในภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่าเซยูในดวงใจอยู่ด้วยคือเรียกว่ามีคนจำนวนมากนะฮะที่ชื่นชอบนักพากย์และยิ่งถ้าเป็นโอตาคุอนิเมะด้วยแล้วก็คุณน่ะจะคุ้นเคยกับวงการนักพากย์เสียงมากแล้วก็จะคอยเช็คทุกครั้งว่านักพากย์ที่เราชอบอ่ะไปออกงานอะไรบ้างหรือบางคนน่ะก็ชอบคนที่เลียนเสียงนักพากย์ที่ตัวเองชอบด้วยซ้ำเพราะรู้สึกฟินมากๆที่ได้ยินเสียงนั้นบางคนเนี่ยถึงขนาดต้องฟังเสียงที่ชอบก่อนนอนไม่งั้นนอนไม่ได้เลยและแน่นอนสำหรับท่านที่เป็น voice fetish เนี่ยก็ย่อมต้องให้ความสำคัญกับเสียงมากกว่าหน้าตาต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้หล่อหรือสวยมากแต่ถ้าเกิดมีเสียงที่ทำให้คุณหวั่นไหวได้เนี่ยก็เพียงพอแล้วในทางกลับกันน่ะถ้าเป็นคนที่หน้าหล่อมากแต่เสียงไม่น่าฟังเลยอ่ะก็คงจะทำให้ผิดหวังได้เช่นกันคือเวลาเปิดทีวีดูอ่ะแล้วเจอพวกดาราที่แบบเสียงแบบวิดวิดโวกเวกโวยวายเนี่ยฉันจะรีบเปลี่ยนช่องหนีทันทีเลยค่ะเพราะแม่งโคตรน่ารำคาญน่ะและจากที่พูดมานะฮะสำหรับท่านที่ไม่ได้เป็น voice fetish เนี่ยอาจจะงงแล้วก็ตกใจก็ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอที่เราอ่ะจะตกหลุมรักคนคนหนึ่งคลั่งรักคนคนหนึ่งเพราะเสียงของเขาทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าตาเขาเลยก็ต้องบอกว่าถึงแม้คุณน่ะจะไม่ได้มีรสนิยมในเรื่องเสียงเลยแต่เสียงอ่ะก็ค่อนข้างมีส่วนสำคัญในการสื่อสารกับคนอื่นมากกว่าที่เราคิดเยอะมากคุณอัลเบิร์ตเมราเบียนนะฮะหนึ่งในกูรูด้านสื่อสารเขาได้ทำการวิจัยชิ้นหนึ่งออกมาโดยได้สรุปปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและพบว่าอิทธิพลของการสื่อสารเกิดจากสามส่วนคือ หนึ่ง เนื้อหาของคำพูดจะมีอิทธิพล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง น้ำเสียงที่ใช้พูดมีอิทธิพลอันดับสองก็คือ สามสิบแแปดเปอร์เซ็นต์ และ สาม ภาษากายที่ใช้ประกอบมีอิทธิพลมากที่สุดก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอันดับที่สองอย่างน้ำเสียงที่ใช้พูดนั้นน่ะก็จะเห็นว่าค่อนข้างมีอิทธิพลในการสื่อสารเกือบครึ่งหนึ่งเลยเพราะมนุษย์นั้นน่ะมักจะตัดสินอารมณ์หรือทัศนคติของคนที่เขาคุยด้วยจากเสียงที่ได้ยินไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของเสียงความเร็วความดังโทนเสียงจึงทำให้การสื่อสารกับคนอื่นให้มีประสิทธิภาพได้นั้นน่ะเสียงก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเกือบครึ่งหนึ่งเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่พูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงสดใสก็จะสร้างความประทับใจให้ผู้ชายตกหลุมรักได้ง่ายขึ้นและยิ่งในปัจจุบันเนี่ยการเสพข้อมูลข่าวสารที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ตัวหนังสือหรือไม่ก็เสียงจึงทำให้อิทธิพลของการสื่อสารที่เกี่ยวกับภาษากายหายไปดังนั้นเนื้อหาของคำพูดและน้ำเสียงก็จะยิ่งชัดเจนและสำคัญขึ้นไปอีกเพราะงั้นจึงไม่แปลกเลยที่จะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ตกหลุมรักคนได้แม้จะแค่เสียงคือสำหรับบางคนน่ะมันคงไม่ได้ถึงขนาดที่ตกหลุมรักแบบจะเอาเป็นแฟนหรอกนะแต่อย่างน้อยๆก็หลงไหลได้แน่ๆล่ะอ้อแล้วผมก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ชวนหลงไหลมาเสนอให้ก็คือ Ophtus Zero แว่นกรองแสงถนอมสายตาที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ออกมาจากพวกจอคอมพิวเตอร์มือถือและทีวีทำให้ใส่แล้วโคตรสบายกับดวงตานะฮะแถมแว่นตัวเนี้ยยังมีขาแว่นที่บางมากตัวแว่นก็เบาจึงทำให้ใส่สบายใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินแถมยังโคตรแข็งแรงทนทานตกไม่มีแตกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาถามผมว่าอยากจะหาซื้อแว่นถนอมสายตาสักชิ้นเนี่ยเลือกยี่ห้อไหนดีนะผมคงตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่ามันต้องเป็น Ophtus Zero อย่างแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมและผู้ดูที่สนใจสั่งซื้อแว่นตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออปทัส โดยถ้าเกิดใช้โค้ด cloudsphere เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งที่ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่รู้ว่าในยุคนี้มันยังใช้ทฤษฎีนี้ได้ไหมนะก็คือมีคำกล่าวคำหนึ่งของวูดลอว์ไวแอตนักการเมืองและนักข่าวชาวอังกฤษเขาเคยพูดไว้ว่าผู้ชายนั้นน่ะจะตกหลุมรักด้วยตาส่วนผู้หญิงนั้นน่ะจะตกหลุมรักด้วยหูซึ่งถ้าเกิดลองนึกภาพในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ดูถูกต้องอยู่บ้างอะนะเพราะเราจะพบว่าผู้ชายจำนวนมากมักจะรู้สึกปิ๊งหรือตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งโดยมีจุดเริ่มต้นจากลุคหรือรูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนั้นคือแน่นอนว่าก็มีผู้ชายจำนวนไม่น้อยนะที่ให้ความสำคัญกับนิสัยหรือสิ่งที่อยู่ข้างในของผู้หญิงเช่นกันแต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่ตรงสเปคสักอย่างเลยแล้วก็ก็ค่อนข้างมีน้อยเลยที่ผู้ชายอ่ะจะให้ความสำคัญกับคุณค่าของคนจากข้างในเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกมากกว่านี่จึงทำให้ผู้ชายชื่นชอบพวกไอดอลนางแบบกราเวียรวมถึงนางเอก เอ วี ด้วยนั่นคงเพราะธรรมชาติของผู้ชายจำนวนไม่น้อยอ่ะมักจะเลือกที่ visual มากกว่าแต่ในขณะที่ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเช่นกันนะฮะจะรู้สึกว่าการฟังการได้ยินนั้นน่ะมันจะทำให้สัมผัสถึงเสน่ห์ของผู้ชายได้ดังนั้นเสียงโทนเสียงการพูดคุยคำพูดดีๆหวานๆไพเราะของผู้ชายเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการดึงดูดผู้หญิงมากอีกทั้งก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หลายๆที่บอกด้วยว่าในสมองของเพศหญิงนั้นน่ะจะสามารถเรียนรู้ความสามารถทางภาษาได้ดีกว่าผู้ชายจึงทำให้ข้อมูลประเภทเสียงหรือคำพูดที่เข้ามาทางหูอ่ะจะมีอิทธิพลกับผู้หญิงอย่างมากดังนั้นคำชมประมาณว่าเสียงดีจังเลยนะฉันชอบเสียงของคนคนนี้จังมักจะไม่ค่อยออกมาจากผู้ชายเท่าไหร่นักแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยแม้จะเป็นเพียงแค่เสียงอ่ะก็ค่อนข้างเพียงพอทำให้ตกหลุมรักได้แล้วอีกทั้งเขาก็มักจะบอกกันว่าผู้หญิงอ่ะมักจะเลือกคู่ partner ของตัวเองโดยไม่รู้ตัว โดยตัดสินจากคุณภาพของเสียงว่าผู้ชายคนนั้นน่ะจะเป็นคู่หูในอุดมคติได้หรือไม่เพราะงั้นก็เคยมีผู้หญิงมาแบบคุยกันแบบเครียดๆเลยด้วยซ้ำว่าดิฉันน่ะกลัวตัวเองจังเลยที่แบบชอบผู้ชายเพราะเสียงมากเกินไปจนอาจจะทำให้มองข้ามนิสัยหรืออะไรหลายๆอย่างไปได้แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะฮะว่าไอ้ทฤษฎีเนี่ยมันคงใช้ได้แค่สมัยก่อนนั่นแหละเพราะยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าเพศไหนๆไม่ว่าใครเนี่ยก็ตกหลุมรักคนเพราะแค่เสียงได้แทบทั้งนั้นอย่างผู้ชายเนี่ยก็เห็นตกหลุมรักหรือเสพติด VTuber กันเยอะแยะมากมายคือเสน่ห์ของ VTuber เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เสียงหรอกแต่โดยรวมอ่ะมันก็มาจากคำพูดวิธีพูดน้ำเสียงเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละ
สวย
และแน่นอนพอไม่ว่าใครก็ตกหลุมรักเสียงคนได้เนี่ยจึงไม่แปลกเลยที่จะมีข้อมูลมากมายที่ระบุไว้ว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั้นน่ะชื่นชอบเสียงแบบไหนบ้างแตกต่างกันอย่างไรคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสเปคเสียงที่ชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบเสียงเบาๆบางคนก็ชอบเสียงทุ้มบางคนก็ชอบเสียงอ่อนเยาว์บางคนก็ชอบเสียงใหญ่ๆรวมถึงวิธีพูดก็เช่นกันบางคนก็ชอบคนที่พูดช้าแล้วก็สุภาพบางคนก็ชอบคนที่พูดเร็วแล้วก็ดูฉลาดในขณะที่บางคนก็ชอบคนที่พูดตลกตลกฮาฮาแต่จากการวิจัยหลายๆที่เนี่ยก็มักจะได้ผลลัพธ์ออกมาประมาณว่าผู้หญิงหลายๆท่านน่ะมีแนวโน้มที่จะชอบเสียงผู้ชายโทนต่ำดูใจเย็นเสียงสบายๆ
でもこの間ね、マクロスの劇場用、いやいや、もう教えることなんか一つもないと思うよ。
ส่วนผู้ชายนั้นน่ะจะมีแนวโน้มที่ชอบเสียงผู้หญิงที่ดูสดใสเสียงหวานๆแบบเอาใจหรือไม่ก็เสียงแบบอายๆของผู้หญิงอ่ะที่ทำให้ผู้ชายหลายๆท่านน่ะอยากหยอกล้อ
用意用意ドンだよ。何みんなピンクの棒なんか振っちゃって。
แล้วทำไมคุณผู้หญิงอ่ะถึงชอบเสียงโทนต่ำนั่นหรอ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงหลายๆท่านนะฮะมีพลังจินตนาการค่อนข้างสูงจึงทำให้พวกเธอเนี่ยมักจะจินตนาการถึงนิสัยของผู้ชายจากเสียงยกตัวอย่างเช่นเสียงทุ้มและก็หนักแน่นเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่ฉลาดและก็พึ่งพาได้
やかましい、鬱陶しいぞこのアマ。
ส่วนผู้ชายที่เสียงบางๆเบาๆเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ
ちょっと待って、今ななせんえん取ってったじゃないか。
คือแค่เสียงอ่ะพวกเธอก็สามารถจินตนาการได้แล้วว่าถ้าคนคนนั้นน่ะเสียงดีเสียงต่ำมากเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นคนดีมากเท่านั้นคือแค่แบบฟังเสียงของผู้ชายคนนั้นน่ะก็เหมือนได้รับการปกป้องแล้วก็รู้สึกสบายใจจนฟินจิกหมอนได้แล้วถ้าพูดในเชิงจิตวิทยาก็คือผู้หญิงที่เป็น voice fetish หลายๆคนนั้นน่ะมักจะรู้สึกสบายใจและใจเย็นลงได้เมื่อได้ยินเสียงที่ชอบเพราะมันช่วยสร้าง sense of security ให้พวกเธอที่มหาวิทยาลัยไมอามี่ของอเมริกานะฮะเขาเคยมีการสำรวจกับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วประมาณสองร้อยกว่าคนว่าชื่นชอบเสียงแบบไหนและหลายคนก็ตอบว่าคนที่มีเสียงทุ้มต่ำเนี่ยจะให้ impression ที่ดูน่าเชื่อถือมากอย่างมีนัยยะสำคัญเพราะผู้ชายที่มีเสียงสูงอ่ะจะให้ความรู้สึกที่สดใส innocent และก็มีความเป็นเด็กแต่ในขณะที่ผู้ชายที่มีเสียงต่ำเนี่ยจะให้ความรู้สึกอบอุ่นและมีความเป็นผู้ใหญ่และจากแบบสำรวจนะฮะก็พบว่าผู้หญิงหลายๆท่านน่ะก็มีแนวโน้มที่จะยกโทษให้กับผู้ชายที่มีโทนเสียงต่ำง่ายกว่าผู้ชายที่มีโทนเสียงกลางถึงสูงอีกทั้งจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยแม็กมาสเตอร์ประเทศแคนาดาเมื่อปี สองพันสิบ สิบสาม เขาก็บอกว่าผู้หญิงอ่ะมักจะหลงใหลในผู้ชายที่มีเสียงต่ำรวมถึงผู้หญิงก็มักจะคิดด้วยว่าผู้ชายที่มีเสียงต่ำเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเจ้าชู้มากเช่นกันจึงทำให้แม้จะเป็นเพียงแค่โทนเสียงของผู้ชายอ่ะก็มีผู้หญิงบางท่านอ่ะใช้ตัดสินว่าจะให้เป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นหรือระยะยาวด้วยก็ทำให้สรุปได้ว่านะฮะสำหรับคุณผู้หญิงนั้นน่ะถ้าผู้ชายที่มีโทนเสียงต่ำเนี่ยย่อมได้เปรียบกับผู้ชายที่มีโทนเสียงสูงในแง่เรื่องรักๆใคร่ๆเพราะเขามักจะพูดกันว่าผู้หญิงหลายๆท่านน่ะมักจะค้นหาความรักจากคนที่พวกเธอจดจำได้ในอดีตเพราะฉะนั้นผู้ชายที่มีเสียงโทนต่ำอ่ะจะน่าจดจำมากกว่า
高い声と低いの声の男性どっちが？
低い声。低い声が好き。低い声です。私は低い声。低い声。低い声です。
ส่วนสำหรับผู้ชายเนี่ยเสียงของผู้หญิงที่ชอบก็จะมีหลายแนวนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นในโทนสูงๆเช่นสดใสไพเราะเป็นเอกลักษณ์น่ารักหวานๆดูออดอ้อนเอาใจนั่นคงเพราะผู้ชายอ่ะมักจะมีความสุขที่ถูกผู้หญิงขอร้องหรือเอาใจจากสัญชาตญาณที่อยากจะปกป้องจึงทำให้ผู้ชายหลายๆคนน่ะพยายามอย่างหนักเพื่อให้ผู้หญิงหัวเราะเพราะอยากจะได้ยินเสียงหัวเราะสดใสของผู้หญิงคนนั้นส่วนอีกแบบก็จะเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงที่เสียงฟังดูใจดีคุยสบายๆแต่ไม่ต้องโทนต่ำมากนะออกแนวนุ่มๆยิ่งเสียงเซ็กซี่แบบตัวละครอนิเมะสไตล์พี่สาวหรือคุณแม่เนี่ยใช่เลยเพราะมันจะช่วยทำให้ผู้ชายสัมผัสถึงเสน่ห์ผู้หญิงที่เป็นแบบผู้ใหญ่อีกทั้งมันยังช่วยฮีลหัวใจแล้วก็ทำให้รู้สึก relax จากความเครียดที่เจอมาในแต่ละวันได้ด้วยถ้าพูดในเชิงจิตวิทยานะฮะจริงๆโดยรวมเนี่ยผู้ชายก็ไม่ได้ต่างจากผู้หญิงเท่าไหร่นักเพราะพอได้ยินเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจเนี่ยมันก็จะช่วยสร้าง sense of security ให้ได้เหมือนกันถ้าจะต่างก็คือผู้ชายอ่ะอาจจะไม่ค่อยมีพลังจินตนาการเรื่องเสียงมากเท่าผู้หญิงคือสำหรับผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้ชายยิ่งคุณภาพเสียงดีเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งรู้สึกว่าคนนั้นอ่ะเป็นคนดีมากขึ้นเท่านั้นแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยจะแบบฟังเสียงของผู้หญิงแล้วมักจะเติม image ว่าเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักที่เป็นสเปคของตัวเองเข้าไปแบบ fix เลยโดยไม่ได้สนใจระดับของเสียงเท่าไหร่นักประมาณว่าไม่ต้องเสียงใสน่ารักสุดๆแต่ขอแค่เสียงน่ารักระดับหนึ่งเจ้าของเสียงอ่ะก็คงจะมีหน้าตาเป็นแบบสเปคของตัวเองแล้วอะไรแบบนั้นแต่ทุกอย่างที่พูดมานะฮะก็เป็นแค่การวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้อะนะซึ่งมันก็ไม่มีทางเป็นกฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอย่างเนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ของสาวๆญี่ปุ่นพูดถึงเรื่องเสียงว่าถึงจะเสียงต่ำขนาดไหนก็เถอะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายพูดมากอ่ะฉันก็ไม่เอาหรอกค่ะคือมันเป็นเรื่องจริงนะที่เสียงต่ำเนี่ยวิเศษมากแต่พอมีผู้ชายมาจงใจทำเสียงต่ำๆและพูดช้าๆให้ฟังเนี่ยมันทำให้ฉันน่ะรู้สึกขยะแขยงขึ้นมาแทนนะคะแต่จะอย่างไรก็ตามนะฮะมันก็ทำให้เราสามารถเอามาต่อยอดได้ดีเช่นกันนะยกตัวอย่างเช่นจากผลสำรวจหลายๆที่นะเขามักจะบอกว่าคนที่มีเสียงโทนต่ำเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในแง่การขายหรือเกลี้ยกล่อมคนอื่นแบบเห็นหน้ากันรวมถึงเวลาต้องออกไป present อะไรต่อหน้าคนจำนวนมากเสียงโทนต่ำเนี่ยจะดึงดูดผู้ฟังได้ค่อนข้างดีและคนเสียงโทนต่ำเนี่ยก็มักจะถูกได้รับเลือกเป็นผู้นำค่อนข้างบ่อยด้วยดังนั้นจึงไม่แปลกเลยถ้าเกิดฝ่ายขายของหลายๆบริษัทอ่ะมักจะใช้คนที่มีเสียงโทนต่ำเพราะมันจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการขายมากกว่าอีกทั้งเมื่อปี สองพันสิบสอง นะฮะที่มหาลัยแม็กมาสเตอร์เนี่ยก็มีการไปสอบถามคนที่ไปเลือกตั้งแล้วก็พบว่า ผู้สมัครลงเลือกตั้งที่มีเสียงโทนต่ำเนี่ยจะให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือและมีอำนาจมากกว่าคนโทนเสียงสูงจึงทำให้คนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยก็อยากจะเลือกคนที่มีเสียงโทนต่ำมากกว่าจึงทำให้ฟังดูอันตรายเช่นกันนะฮะถ้าเกิดเราเลือกคนที่จะมาบริหารบ้านเมืองจากแค่เสียงที่ฟังดูน่าเชื่อถือแค่นั้น
อ้าว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราอะสามารถชื่นชอบเสียงหลงไหลเสียงได้แต่ต้องพยายามอย่าเอาเสียงอะมาเป็นหนึ่งในปัจจัยเพื่อระบุว่าคนคนหนึ่งอะเป็นคนดีหรือไม่ไม่อย่างนั้นอะเราอาจจะตกหลุมพรางจากอคติได้ไม่แพ้อคติจากหน้าตาคนเช่นกันนะครับหุยจบได้โคตรเท่เลยอะ